เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู action แล้วก็วิธีการเกี่ยวเจ้าโซนิก3.5 นะครับ 3.5 ก็จะใช้เบ็ดขนาด 5O นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีเกี่ยว ก็เกี่ยวมาที่หัวปกตินะครับ เกี่ยวแล้วก็ดึงลงมานะครับ เลื่อนมาเลย ตรงท้ายก็จะมีจุด mark อยู่นะครับ เราสามารถเกี่ยวไปได้เลย อึ๊บ แล้วก็แทงตัวเบ็ดกลับมาให้ตรงร่องนะครับ ซ่อนตัวเบ็ดเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวมาดู action กัน และนี่ก็คือ action ของเจ้าโซนิก3.5 นะครับ หรือว่าสามารถใช้งานเป็น jerkbait ก็ได้นะครับ โดยเอาขาสองข้างออก แล้วก็เคาะเลื้อยๆๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวโซนิกก็จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 นิ้วน้ำหนัก 12 กรัมนะครับ สามารถใช้ร่วมกับเบ็ด Monster Hook Special ตัว 5X เบอร์ 5O ได้เลยนะครับ